ไปเบิ่ง แม่ผู้วงเพิ่นสิเอ็ดแนวใด
อืมอยากแต่งแก้บูชาแม่นบ่
อืมแต่งแก้พุทธหมออยู่เย็นมา
อืม
เว้าบอกว่าอีได้ได้เงินถูกเฮามาเด้อ
อืมแบบว่าอยากอยากบอกให้หมอทางบ้านมาบัดนี้บ่
อืมเดี๋ยว
อันคำหนึ่งล่ะ
อืมคำหนึ่ง
อืม
วันที่หยังน่ะ
คำหนึ่งบ่ฮู้ว่าวันที่หยังแต่ว่าคำหนึ่งนั่นวันที่เจ็ด
อืมคำหนึ่งวันที่เจ็ด
อืม
เดี๋ยวนี้ฮะก็วันที่สิบหกโอ้ยังยังโดนอยู่
อืม กะกะสิเล่ากะสิเล่าละตีเลยเด้ อืมมื้อขึ้นเฮือนน่ะไปเด้อ
อ๋อโดย โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ่อน้องอาร์ตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะแวะมาหาแม่ตู้เนาะมาแต่เช้านี่แหละพี่น้องแต่ว่าบ่เห็นเพิ่นหั้นนะเพราะว่าแม่ตู้เพิ่นไปโบสถ์เนาะพี่น้องเอ้ยก็เลยมาตอนแลงซื้อนมแล้วก็ น้ำส้มอิหยังมาผากเนาะพี่น้องมีนม สองชนิดเนาะโดยก็มีทางอ้ายใจดีเพิ่นหั้นแหละพี่น้องเนาะก็ฝากเงินไว้นำน้องอาร์ตี้ให้ซื้อมาให้แม่ตู้เพิ่น อันนี้ก็ซื้อมาให้แม่ตู้เพิ่นก็ให้เบิดหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นก็เมื่อยพี่น้องเพราะว่าตอนสุดก่อนน่ะก็ซื้อแล้วเนาะ อ่านมแพ็คหนึงแล้วก็มีน้ำส้มโดยเนาะน้ำส้มหั้นแหละน้องอาร์ตี้สิซื้อเอาอยู่ห้านบ่ได้ไปตลาดโดย อ่าที่ว่าเพิ่นซอยน้ำผึ้งมาหั้นแหละเนาะน้องน้ำผึ้งเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง โดยก็เลยบอกว่าให้ซื้อนมไปให้แม่ตู้เพิ่นนำเด้อว่าเวลาไปแหว่โดยน้องอาร์ตี้ก็เลยซื้อมาเนาะ ก็ยังบ่มีโอกาสพี่น้องสิเข้าไปหาน้องน้ำผึ้งเพิ่นกันเนาะเพราะว่าน้องอาร์ตี้ก็ยังซอยหมู่อยู่หั้นนะก็เลยบ่ได้ไป เพราะว่าแชทถามน้องเพิ่นอยู่หากว่า ที่ว่าแบบเพิ่นเป็นวินอีหยังหั้นนะพี่น้องก็อยากพาไปกวดอยู่เนาะก็ น้องเพิ่นบางทีเด็กน้อยเนาะนอนดึกพี่น้องบ่ฮู้จักโมงหั้นนะแบบว่าสินอนจักโมงก็เลยเฮ็ดให้เป็นวินพี่น้องก็ ทางเอื้อยนางเพิ่นว่าหั้นแหละเนาะโดยก็ว่าสิพาไปกวดอยู่พี่น้องเดี๋ยวน้องอาร์ตี้ว่างพู้นแหละ โดยเอ้าพี่น้องเดี๋ยวกลับไปหาแม่ตู้เพิ่นเลยเนาะเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้โดย โดยพี่น้องเนาะมาวันนี้ก็ อ้าโหต้นยมพี่น้องเอ้ย <laughs> ยังบ่มีหมากเนาะมีแต่ต้นอันนี้ แม่ตู้เพิ่นอยู่อยู่บ่มันนี้เนาะ เช้านี้บ่เห็นมากะ มาเบิ่งก่อนบัดนี้ โอ้ ท้องฟ้าแจ่มใสแฮงเลย
เอออยู่ครับ
อ่า
มาแล้ว
ต้นกล้วยปะวนได้พี่น้องเอ้ยนะ <laughs> โดยสบายดีแม่ตู้
สบายดี
โดยอ่ามาจากโมงเช้านี้นะ
เช้านี้บอก
<laughs> โดย
มาแต่สิบสองโมง
อืมนึ่งข้าวบ่นะ
มีพักมันโต
<laughs> นึ่งผักมันต้น โดย
มีพักมันโต
อืม มานั่งก่อน โดย อ่าติดตัว แต่มาแต่แท้ของเพชรดิบนี่คือหลายแท้
โอ้ยอิ่มแก้วเทาะเฮอ
อืม
มาน้ำหล่อ
<laughs> โดย มีแต่มะเขือดิบเนาะ
นี่ดีจัง
แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
อืมจังมันเอามาที่ชื่อ
อืม
เท่าอ้าวไปเท่ามันนะมันเขาคือแม่นมันเน่า
อืมโดย เพชรดิบ <laughs> โดย มาเช้านี้ก็โอ้ยว่ามาบ่เห็นซ้ำสิเฮ็ดจั่งใดเด้ว่าบ่เห็นแม่ตู้ <laughs> โดยเฮ็ดหยังก็คือว่าเห็นเฮ็ดสวน
หืม
สิปลูกหยังอะนะ
ผมอื้อได้
อ๋ออยากปลูกหมักอื้อ
อืมอ้อเอ้ยมันอ้อไปเลยดิ
อ๋อ เออเป็นอันนั้นแล้วเนาะ
เนี่ย อืม
เออคักเลย
นั่นก็ลามไปดิ
โดยเลยอยากเฮ็ดหัวไว้บ่
เฮ็ดโห
<laughs> โดย
โง่มันเถอะ
ย้านงัวแล้วเนาะงัวหลายซ้ำ
โง่ไปแล้วจะได้ล้างมาล้างมา
อืม มามื้อนี้ก็
พอได้เจ็บ
แวะหาแม่ตู้ก็เลยซื้อนมมาฝากกระทั่งอ้ายที่เพิ่นซอยเจ้าหั้นแหละ
อืมอืม
โดยเพิ่นก็เลยให้เราซื้อมาฝากเจ้าเวลามาถ่ายหั้นนะโดยสุดก่อนนะก็ซื้อนมกับน้ำส้มเนาะกินเบิดแล้วบ่แม่ตู้
กินเม็ดได้ดิ
เออเบิดแล้วโดย
อืมกินเม็ดได้ดิ
อันนี้ซื้ออยู่ห้างพี่น้องเป็นแพ็คเนาะ
อืม
อันนมเล็กตะซอยนี่แพ็คหนึ่งแล้วก็มีนมอันนี้น้ำยาว่าลูกสาวเพิ่นสิกินเนาะนมอันนี้แล้วก็อันนี้
อืม
น้ำส้มปนกัน โดย อ่ะแม่ตู้ไว้กินกับลูกสาวหั้นแหละ
เออ
เวลาเฮ็ดเวียกเมื่อยเนาะ โดยไปฝากไว้เฮือนป้านางพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นอยู่เด้เพิ่นยังบ่ได้ไปดินใหม่มื้อนี้
ไม่ไปเลยยังทันไปเลย
โดยเพิ่นบ่ได้ไปโดย อืมอันเตาถ่านจั่งใดจูดอยู่บ่หรือว่าเบิดเลย
พันเม็ดได้ได้หวาน
ขวดเบิดวานนี้
อืม
อืมไวเนาะ
อืม เม็ดหวานนี่ดิ
คิดว่ายังบ่ทันขวด
ยังฉันได้ขายเป็นเม็ดละหวาน
อืมโดย คิดว่ายังยังยังอยู่สิดอก
นะ
อ้าบักเผ็ดหลายแท้เน่าเนาะ
มันเน่า
อืมเน่าๆไวแบบนี้นะเพิ่นใส่ปุ๋ยแห้งเลย
คือจะแม่
เน่าไวนี่เราเคยซื้อแล้ว
เออ
อันทางไปบรรทัดนี่เพิ่นขายเป็นถุงเอาไปไว้ในตู้เย็นเท่าใดมื้อยังคือเก่าจนเหี่ยว แบบเพิ่นปลูกธรรมชาติหั้นนะ
เออผู้ธรรมชาติเถอะ
อืม โดย
นี่เถอะ
มื้อนี้เบิดเงินเท่าใดแม่ตู้จ้างรถไปนะ
มันนี่นะ
โดย
แต่ชีสองคน
อืมกลับไปกลับมาบ่
อืมก็ไปก็มาไปชี
อืมโดย จ้างรถเพิ่นไปพี่น้องเอ้ยเนาะไปรวมไปโบสถ์คือเก่าหั้นแหละพาลูกสาวไปสองคน เขามานะเพิ่นมาส่งฮอดพี่อยู่บ่หรือปากทาง
ชงอยู่นี่หาอีกคนนี้
อืมโดยใครเนี่ย
หันทุกหัน
ใครได้เพิ่นส่งเนาะส่งมาฮอดพี่ว่ะ
อืมเป็นมาชงคนนี้
ย่างมาแล้วแล้วติ
ย่างมาเชียว
<coughs> เผื่อสิฮอดพี่น้องไกลๆซ้ำ
คือที่ห้องไก่คือเลย รักนึงเลย
<laughs> โดยไปเป็นตู้เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันนั้นดีกว่าว่าปลูกหมากอันนั้นนะ ปลูกอันนี้ก็หมากอื้อเนาะ
มาอื้อ
<laughs> โดย
อื้อมาโบ
มาเบิ่งหมากอื้อเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> ต้นมะม่วงอันไว้ต้นมะม่วงว่าเป็นไว้ทุรีบแล้ว ต้นมังหุงอันปะวนก็เบิดแล้วเนาะ เหี่ยวเบิดเลย <laughs> อันหมากกกหมากยมนี่ก็บ่มีหมาก
โอ้แต่ดอกเลยดอก
แม่นตั้งแต่เราอยู่ในนี่ก็บ่มีหมาก
มันมีมากแล้วมัน
แม่น
มาหุ้มผู้
หมากยมผู
หุ้มผู้
โดยอืมปลูกใส่ในนี่เลยบ่
เออ
อีหยังใส่อันนี้นะต้นหยัง
นะคะ
อ๋ออันนี้ผักคะบ่
อ่าก็พุ่มพุ่ม
เครือหยังอันนี้เครือมังอึบ่
เคยมาอื้อเนี่ย
โอ้มีผักนางตู่นำโดย
อันนี้ก็พักอีตู้ พอได้แค่
<laughs> ปลูกหลายแท้เป็นตัวนี่ อืม เป็นหวานไว้แถวนี้ก็เกิดใส่เนาะ
อืม
เฮ็ดหัวพี่น้องเอ้ยเด้
เออโห
เพิ่นเฮ็ดหัวไว้ยันงัวเข้าหั้นแหล้วเนาะทางทางซ้ำ <laughs> อันนี้จะเป็นต้นมะอึ
เออยังไม่เขาอยู่
เครือมะอึเพิ่นในนี้มีบ่
นี่ล่ะ
อืมในนี้ก็หวาน
พืชมันพืชเลยนี่
เด้ โอ้
พืชเลย
เผือกบ่ โดย
พืช
เด้พี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็ได้กินยอดและฝนตกแห้งๆเลย
เออฝนตกนี่เขาได้กินยอดด้วย
โดย ถ้าว่าดินงามอีหยังนี้มีหอนหมากผู้ใด แต่เก่าเฮาปลูกแถวนี้นะหมากหลาย
อืม โบกได้
โดยแถวนี้ก็จะเป็นแบบหม่องน้องอาตีจูดถ่านแต่เก่าพี่น้องเอ้ย แล้วบัดนี้ก็ทางไอ้ธงเพิ่นมาเพิ่นก็เลยจูดทับนั่นนะ
แม่
อืมแถวนี้ก็แม่นเบิดเลยบ่นี่
แม่น่ะ
โอ้บังไดพี่น้อง
ผู้เป็นไม่ได้นี่ได้แล้วยังอันเฮ็ดโหน่ะ
โดย อืมเฮ็ดหัวไว้แม่ตู้เอ้ย
อืม
โอ้เพิ่นหวานในมังอึใส่เต็มเลย
เฮ็ดโหแล้วมันไม่ได้ใช้ยาบาดนี้นะ
อืมคักและอันนี้ ปลูกข้างพุ่นก็มี เต็มเบิดเลยเนาะ <laughs> คิดว่าแม่ตู้บ่ได้ปลูกได้ว่าคือทางแป้นแท้อันนี้
ทางแต่ที่ผู
อืม
นะนะ
คักคักคัก เพิ่นเฮ็ดหัวไว้ทางนี้ยันงัวเข้า
นี่เขา
งัวแฮงหลายเนาะ
นี่นะ
แต่ละมื้อ
แค่นี้ปุ๊ไม่ได้แค่นี้
อืมงามงามเด้
นะฮะก็
กำลังกำลังพ่นดิน นี่ตรงนี้ก็
อันนี้ก็แม่ล่ะ
เพิ่นเอาอันนี้ปกไว้พี่น้องเอ้ย
ปุ๊กไก่ช้า
ไก่ซะแล้วเนาะเห็น
ไก่ช้าทับไว้
อืม พอได้กินหั้นแหล้วเนาะ
เออพอดี
เฮาซื้อหลายก็บ่บ่ปลอดสารพิษนะ
ไม่ได้ อืม
เด้ตัวนี้ก็แม่น
แม่
เฮ็ดแบบเป็นอันน้ำน้ำน่ะไว้เพราะว่ามันมีน้ำแฮ่งดี
นี่น่ะยังอัน
ไก่สะแท้เลย
ใกล้เลยยังใกล้ช้าได้ช้า
อืม
เนี่ยใกล้ช้า
โดย ผักทองพี่น้องภาษาไทยเนาะทางฝั่งลาวเฮาสิเอิ้นว่ามักอึ
อืม
เพิ่นเพิ่นหว่านผักทองไว้ หนึ่งยอดกินยอด เด้อันนี้นะ ช่วงฝนบ่ตกเนาะแบบว่า เหลืองเบิดใบมันฝนบ่ตก
โอ้ยคนไม่รู้ ปูตั้งแต่คนตกจังดิบคนได้เนี่ย
อืม โดยไข่ในดอกก็งามเลย
มันตกที่นี่ชี้มือแล้วมันจะตายหาก็หดขมือจ้ะ
อืม <laughs>
หดตี
หดทุกมื้อยังได้ซ้ำนี่ติ
อืมหดขมือยังได้ทำนี่
อืม
อืม อันนี้หดยังถือว่าเอาเม็ด
พอได้กินใกล้ๆเรือนใกล้ซ่านนั่นนะ
เออเออพอดูเด็กเก่งไหมก็
อืม จักสิเอาเอาฟักเอาผักผักแบบนี้มันปลูกแบบมันอยากมันก็เกิดธรรมชาติแน่เนาะ
อืม
ผักแนวอื่นไผว่าเราต้อง ใช้ฝุ่นหลายพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ
อืม
พักนี้คือผู้ยามนี้มันคือพุ่นบ่
ท้องฟ้า เดี๋ยว
โอ้
มื้อนี้ไปนอนไปนั่งนอนพี่เด้มื้อนี้แต่เก่าเพิ่นนอนดินใหม่บ่หรือว่าจั่งใด
อืม นั่นมันไม่แล้ว
อืม ว่ามื้อนี้เห็นเพิ่นอยู่เรือนพี่น้องก็เลยผากไว้ก่อนว่า แม่ตู้เพิ่นไปเวียกเพิ่น อืม
ไปสู้แล้วไปเสียยาบาด
อืมโดย
นี่ก็มันล่ามไปทุกเลย
ลามขึ้น
แล้วก็เห็น นี่ก็คือผู้อีดีอาจจะเป็นนี่แหละที่ที่
ปลูกเต็มเลยเนาะเวลาขึ้นเขาสิคัก <laughs> โดย
อืม อืม
อืมไก่เจ้าบ่นี่หรือไก่ปะบน
โอ้ย
อืมไก่น้อย
แม่แม่แม่ล่ะใกล้ก็ได้
ไก่เจ้าบ่เออมีไก่อีกเลี้ยงไก่น้อยอีก <laughs> อืมถ้าลูกใหญ่เบิดน่ะก็ได้หลายโตเติบได้เนาะ
โอ้ยหอกอ้อ โอ้
ยันลูกน้อยหั้นนะ
อยู่อะไร
เป็ดน่ะเป็ดปะบน
เจ็ด อืม
อืม ทานก็ขวดแล้วแล้วติ
อืมพัดพัดแล้วอะไรพันค่ะ
คิดว่ายัง <laughs> คิดว่ายัง
ไม่ได้ขาย
โดย ตกไก่ <laughs> ไก่ซับ
อ่ะให้ โอ้
อืม เห็นอันนี้ก็ซับไก่กันเนาะ
ครับได้ไก่
อืม
ไม่ยั่งได้
ใครแต่ว่าฝนบ่ตกว่าถ้าฝนตกก็บ่ได้แวะมาอีกแล้วว่ะ <laughs> ฝนก็ตกลินแทบทุกมื้อพี่น้องเอ้ย
แม่ว่านี่เด้อ
อืม มาเบิ่งอันนี้เพิ่นก่อนเนาะ หนึ่งหนึ่งผักมันต้นว่ะ
มาพักมันต้นเด้อ
อืม ว้าวพี่น้อง จำแจ่วเนาะมันผักมันต้นนี่แซ่บเลยสุปกินก็ได้ หนึ่งไปเปื่อยได้จังหยำได้เนาะ
โอ้ยแต่มันเปื้อยอยู่บ่ได้
<laughs>
ไปได้ไปตัดไม้โหกับปานนั้น
เลย หนึ่งเปื่อยแล้วเราจังกินง่ายทำบ่มีแขว
มีแควนึงจะมันเปื่อยพูแล้ว
อืม ก็ยังสิไปซื้ออันอันนั้นอยู่อันนี้ก็ รถพาเอามาเฮาก็ได้ถ้าบ่มามื้อนี้ก็ยากอีกมื้ออื่นกันไปเวียกต่อหั้นนะ
เออ
เดี๋ยวไปซื้ออันตลาดพี่น้องค่ำแล้วเฮาน่ะรถหลายเฮาเลยบ่อยากไป
แม่น
อันก้าวติดสังกะสีพี่น้องไอ้ฝนตกแห้งก็รั่วเฮือนเฮานะ
ในนั้นหมดจ้ะ
รั่ว
โอ้
<laughs> จักมุงแนวใดพี่น้องแบบมันรั่วนะนะ
เจ็บงงเลยเดี๋ยวนี้
แม่นแถวแบบหม่องลุ่มๆหม่องตอกลงมาคือแบบหม่องตอกเนาะมันก็สิลุ่มลงมาหน่อยหนึ่งหั้นนะ
อืม
เอาต้องเอากระถางขึ้นไปตรง <laughs> โอ้ยวะ
แล้ว
<laughs> ย่านแต่บ่ทันดอกมื้อนี้เพราะว่ามันค่ำแล้วหั้นนะห้าโมง
เมื่ออื่นไปพูดบ่
แม่นไปซอยผู้วงไปซอยแหละหั้นแหละทุกมื้อ
อืมไปทุกมื้อบ่มื้ออื่นก็ไปบ่
โดย บ่มีคนแน่ ไปทุกมื้อเฮาก็ได้
อืม
จะไปแต่มื้อก่อนน่ะแม่นบ่ อืม
ไปเบิ่ง แม่ผู้วงเห็นที่เอ็ดแนวใด
อืม
พอของอัน คือเพิ่นลงมา
อืม
ให้แกแต่งเพื่อนะ
อยากอยากแต่งแก้บูชาแม่นบ่
อืมแต่งแกสมอยอยู่เห็นมา
อืม
ว่าบอกว่าอีได้ได้เงินถูกห้องมาเด้อฮะ
อืม แบบว่าอยากอยากบอกให้หมอทางบ้านมาบัดนี้บ่
อืมเดี๋ยวหมอน่ะมา
อยากให้แบบว่าอันนี้นะสิเฮ็ดแบบว่าแนวเพิ่นแนวบ่ดีในโตเพิ่นแล้วสิไล่ออกเนาะ
มา เออ อืมแนวดีแนวเพิ่นเว้ามีเขามีเข็นนั่นละ
อืมเพราะว่าคือว่าเพิ่นท้วงตอนนั้นน้องอะนะเป็นก็ว่าในในดินเนาะโอ้ <laughs> เพิ่นว่าว่าในดินมันมีแนวบ่ดีหั้นนะเพิ่นท้วงก็ยังแม่นความเพิ่นอีหลีเนาะ
หมอเพิ่นเว้านะ นั่นแล้ว แม่นล่ะ อืมเป็นโถงมาแล้ว
สิว่าแนวใด ก็มีแต่เจ้าก็ไปบอกแหน่มื้ออื่นหั้นนะ
อื่น
บางทีเพิ่นก็อยากลืมได้เราก็บอกอยู่ แบบ
ไปบอก
คือไปวัดอิหยังนี่พาไปวัดนี่ก็ชวน
โอ้ยมีโทษก็มันไปได้แล้วแล้ว
แม่น บ่ชวนก็คือแบบเฮ็ดคือลืมหั้นนะเราก็บอกอยู่แบบ
อืมไอ้คือลืมมาแล้วอันนี้ก็
ถึงสิเป็นผู้ใหญ่กว่าก็แบบเพิ่นบ่อยากรู้ปานใดหั้นนะ
แม่นะ
มีแต่ว่าบอกหั้นแหละเจ้าก็ <laughs> ลองไปเว้ามันเบิ่งว่าเป็นจั่งใด
ลงไปว้าวว้าวแล้วมามันนานเห็นเลย
แบบเบิ่งเพิ่นน่ะคือคิดได้
ฮะ
แบบบางทีก็มักมาสวนหรือว่าอิหยังหั้นนะไผก็บอกอยู่ว่าอย่าคิดหลายเรื่องที่ว่าคนตายไปแล้วหั้นนะ
ยังว่า
แบบเพิ่นสิคิดบางยามเว้นก็บ่อยากค่อยปากเว้นซื่อๆอยู่หั้นนะ
แม่ อืม
แบบว่าสิคิดแต่นำแบบผัวเลาหั้นนะ
ยานเนี่ยคิดนะนะ
เราก็บอกแบบแล้วก็บอกคือกันว่าอย่าคิดหลายคิดหลายมันก็นั่นเนาะ
อืม
เพิ่นก็สิบ่ไปผุดไปเกิดนั่นแหล้ว
เยอะคิดได้
บอกอยู่แต่ว่าเราก็จักสิว่าพังหรือบ่
ใจของเรา บัดนี้ละยังว่า
<laughs> อืมเจ้าก็ลองไปเบิ่งมื้ออื่น
ที่ลงไป ลงไปหามเบิ่งอีกันว่าเพ้น แต่อีได้เงินทูบแล้วนะเฮ้ยเพชรเอสเจอันในบุญเรา
อืม ให้เฮ็ดซะ
โตเจเจเฮ้ยเพชรเอสเจ
เพิ่นบ่ได้เอาแพงดอกรู้จักกันอยู่
แม่นน่ะ
มีแต่ว่าเพิ่นก็บ่มีได้หมอก็ได้ มีแต่เราจ้างค่ารถให้เพิ่น
อืมนี่
อันตอนเพิ่นมาหั้นนะค่าเมื่อแล้วเพิ่นจ้างเองหั้นนะ
อืมอืม แม่น
บ่ฮอด อันบ่ฮอดพันบาทดอก ไปเราประมาณให้ประมาณเท่าใดค่ารถเมื่อบ้านเพิ่นแปดสิบบ่หรือแสนหนึ่ง แล้วค่าเพิ่นเฮ็ดน่ะก็สองแสน แบบในแบบว่าเสียเคราะห์เสียเข็ญเพิ่นเอิ้นเนาะ
เออที่เขาที่กินในบุญเราว่า
อืม
แล้วทางเขาดูด ยึดแทน
อืม แบบทางค่ารถอิหยังน่ะก็ให้เพิ่นโลดแหล้วเพิ่นเฮ็ดให้ได้เนาะส่ำนั้น
อืม เทก็เฮ็ดดูแล้วจำนั้น
อืม มันก็บ่ดีแบบเรา
เออ
เราสิคิดว่าเรื่องมันวิดไปแล้ว แล้วเราสิเฉยมันก็บ่แม่น
แม่น่ะ แม่มันมีไปแล้วตายไปแล้วก็เฉยมันมีแม่
อืม
ผู้อยู่อันเด้ ญาติค่ะ
แม่นแล้ว
แม่จูก็เป็นโห้งน้ำน่ะ เป็นโห้งแล้วนางเขาได้ไปลงรถนำล่างเนาะ
เจ้าก็ อืม เป็นห่วงลูกหลานหั้นแหละเฮ็ดจั่งใด
ไปที่ช่องเฮ้ยไปห้องไปห้องลูกหลานอืม
เราก็คิดอยู่
อืม แล้วมันมีทางห้องค่า
แต่มันให้สะดวกสบายหั้นแหละเนาะ
อืม มือแน่นทุกสบายชื่นใจ
อืม คือว่าแบบเราคือพาไปสูดรดน้ำอยู่วัดนี่อิหยังก็แบบได้เฮ็ดทุกคนนะเด็กน้อยเรือนเพิ่นหั้นน่ะ
อืมทุกคน
เราก็ดีใจนำแล้ว เพราะว่าถ้าเพิ่นไปเนาะเราชวนไปหั้นน่ะก็เราก็บ่รู้ว่าเฮ็ดแบบใด
อืมอาทุกคน อืม
แบบ
ที่รู้หลัง
แม่น
คนมือมือ
เพิ่นบ่เคยเฮ็ดหั้นน่ะสิว่าแนวใดเนาะ
อืม
มีแต่บอกเอาพี่น้องเอ้ย ถึงว่าเพิ่นสิใหญ่กว่าเป็นป้าเป็นแม่ก็จั่งใดเนาะ
อืม
ผู้บ่รู้ก็บ่รู้อีหลีใด แต่ว่าเราก็เคยไปวัดเคยเห็นเพิ่นเฮ็ด
มา ไปเบิ่งอีก เป็นได้เงินแนวเลย
อืม ปู่วงก็ยังบ่ทันได้เงินกำสิได้แล้วแหละ แต่ว่ายังบ่ทันฮอดเดือนหั้นนะ
อืม
ก็สิเอาเงินนำลูกหั้นแหละสิไปเฮ็ดหั้นนะ ให้หมอเพิ่นมาแก้เคราะห์แก้เข็ญให้อยู่เรือนแบบเนาะ
อืม
แนวใดมันบ่ดีเพิ่นก็รู้ดอก
เอาเอาได้แล้วก็มีแล้วเอาได้แล้วเงินถูก
อืม
ไปเอาแล้วบอกเลยไปปุ๊บ
อืม โดย มีแต่ว่าแม่ตู้มื้ออื่นก็สิไปแม่นบ่
ไปเนี่ยไม่
<laughs> โดยไปหาเพิ่นแหน่เนาะ
อืม
อยู่ใกล้กันแบบนี้แหละยากแล้วสิเว้าหยังกัน
เออแน่เนี่ยไก่
คือว่ามื้อนั้นน่ะบอกเพิ่นอยู่ว่าจะไปมื้อน่ะ อยู่ในสวนนี่เว้าอยู่บ่
เอาละเอาคุณเธอ
อืม เพิ่นก็รู้อยู่ติซะเนาะ
อืมเบาหน่ะเราคุณเธอ
เว้าคุเทื่อติ
คุณมาอืม เราคุณเธอมันนั่นยังชื่ออยู่
อืม
ไปว่านนี่ก็ไปฮอดชูนี่ขึ้นมือแล้วไปเอาพื้นขึ้นมาเลย
อืม โดย
ทำบลอ ขึ้นมืออ่ะ
มันก็เราก็เชื่ออยู่ดอกว่าเนาะ ผัวเพิ่นก็ยังตายบ่โดนหั้นนะ
อืม
แต่ว่าสิคิดหลายมันก็บ่ได้
นี่
มีแต่เราเฮ็ดแนวอื่นหั้นแหละ
เออ คิดคิดนั่นแหละ
บางทีแต่ละมื้อน่ะเพิ่นมาแต่สวนเก่าพี้ใด
คิดก่ะ
เราก็บอกอยู่
อืม
แบบตอนอิหยังหั้นนะเพิ่นมักมาดอก
มากอะ
แนมบ่เห็นหน่อยหนึ่งนี่ชอดพี่แล้ว
<laughs>
<laughs> มักแต่มาสวนเก่าติ
มากอะ ไม่เท่าสิโชอนามัยหันกระโปงกระป๋องวานนี่ก็ไม่เท่าอนามัยผู้เดียวหันได้เป่านึงได้เป่านึงอิงไว้หันจะได้ไปทิม
อืม มีแต่ว่า เราบ่ได้ เราบ่ได้อยู่แหล้วเนาะ
มา อืม
มีแต่ว่าเรามาเกื้อไก่หน่อยหนึ่งแล้วเราก็เมือแล้วแหละสิอยู่เฮ็ดหยัง
อืมขึ้นมาก็ใกล้ขึ้นมือแล้ว
อืม ถึกแท้เราย้ายแล้วเนาะเราบ่มาก็ได้
อืม
แต่ว่าเราเมื่อยอิหยังก็ให้เพิ่นมาเบิ่งเองหั้นแหละ บ่มันก็เบิดอันนั้นหั้นแหละเนาะ
อืม
เราย้ายออกเลย
ผู้เจ้าขึ้นก็มาได้หวาน
อืมผู้เจ้าเพิ่นมาทุกมื้อดอก เพิ่นรู้จักว่าบ่มีไผอยู่
อืม <laughs> มาทุกมือบ่
<laughs> มาทุกมื้อ มื้อนั้นก็มาเอาหมากม่วงแล้วก็หมากมี่
อืม
ในสวนนะ เพราะว่าถ้าบ่เอาก็จะคนหั้นแหละสิเอาไปเบิดเนาะ
เออไม่เอาก็คนไม่เสียไปนี่
อืม มีแต่ว่าบ่บอกให้เพิ่นนั่นแหละ มื้ออื่นเอื้อยแอนนาสิไปนำบ่ลูกสาวหรือว่าเพิ่นสิอยู่บ่
เออไป
ไปนำกัน
ไม่ได้ทาน
บางทีไปนำกันก็เพิ่นมักมาก่อนเนาะ
ทานทานนี่ไปนำกันนั่น
โดย ไปนำกันแล้วก็มาก่อนติ <laughs> โดย
มาพร้อมกัน
มื้อนี้ก็แวะมาหาแม่ตู้พี่น้องเนาะ เพราะว่าว่าสิมามาเช้านี้บ่เจอเพิ่นเพิ่นไปก่อน ไปจักโมงหกโมงบ่หรือเจ็ดโมง
ไปนะ
โดย
ไป ในวางเจ็ดโมงนี่
อืม
เจ็ดโมงเลย
โดย เอาแม่ตู้จั่งใดก็เดี๋ยวสิไปก่อนค่ำแหละ รถแฮ่งสิหลายซ้ำ <laughs> ไปตลาดก่อนเนาะ
ไปบอกอัน
ไปแหละ
มันก็จะได้ขอบใจที่ที่
โดย
อันเอาเนื้อเลยหัน
อ๋อลูกก็ได้บ่เป็นหยังดอกเลย
เออ ลูกก็ได้บ่
เว้าจั่งใดก็ได้
<laughs> ขอบใจลูกเด้อชอนในตู้ น้ำ น้ำกับนมก็ขอบใจเด้อที่มีได้ใครมีให้อยู่ดีมีแห้งเด้อลูกเด้อให้ร่ำให้รวย
โดย
หาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเด้อให้ดีมีแห้งปลอดภัย มาชนในตู้
โดยสาธุแม่ตู้เนาะ
ดีมีแห้ง ตั้ง
<laughs> โดย
ตั้งแต่ตีกาให้อยู่ดีมีแห้งไปเจอตลอดปลอดภัย ไปหาสิ่งใดคือได้สิ่งนั้นเลยตีเอ้ย
โดย เดี๋ยวก็สิไปก่อนแม่ตู้เอ้ยบัดนี้เนาะ
อืมอืม
<laughs> กินแมลงก็ได้ผักมันต้นบ่กินนะ
แห้ง อืมทั้งมันต้นแน่ไปไปที่ไรกับพร้าวเยอะมากเงินก็เม็ดเลยมีเงินเนี่ยเงินก็เม็ด
อืม <laughs> ได้ได้กินผักมันต้นติ โดย อืมอืมมีแต่ตำกินแล้วจะกินได้เนาะ
เดี๋ยวมีสิกิน อืม
บ่มีแขวซ้ำโดยสบายดีแม่ตู้
โสบายดี
โดย <laughs> อยากให้คำมืดปืดตาเลยมีคนลักรถพี่น้องทางนี้กันเนาะ <laughs> ลักรถไปซื้อใหม่แล้วแหละเจ้า <laughs> เอาสบายดีปะนาง
โดยสบายดี
สวยงามขึ้นน้ำมือแล้วเจ้านี่
อ่า
เอาออกน้ำมือนะ ว้านี่เจ้า
<laughs> หลักฐานสติกกับเจ้าอยู่ในรถ
สติ๊กเฮาติ <laughs> ว้าหนาหนาหนาขาวขึ้นเนาะตอนเดียวนี้เนาะ
จะบอก
อืม
แต่ว่า
มื้อได้ปะนางขึ้นเฮือนนะว่าสิถามอยู่
อันคำหนึ่งล่ะ
อืมคำหนึ่ง
อืม
วันที่หยังนะ
คำหนึ่งโมโหว่าวันที่หยังแต่ว่าคำหนึ่งนั่นวันที่เจ็ด
อืมคำหนึ่งวันที่เจ็ด
อืม
เดี๋ยวนี้ฮะก็วันที่สิบหกโอ้ยังยังโดนอยู่
อืม กะกะสิเล่ากะสิเล่าละตีเลยเด้ อืมมื้อคืนเฮือนน่ะไปเด้อ
อ๋อโดย
ป้ากะสิบอกเลย
อืมบอกเลยเนาะบอกตอนนี้เลยมันบอก
โดย แม่นบอกตอนนี้เลยแหละ
<laughs> บ่บอกก็บ่ไปแล้วเนาะบ่ได้บอกให้นะเด้อจ้ะ <laughs> อืม
เออ <laughs> วันนี้ค่ะป้าบ่ได้ไปดินใหม่เพราะว่าป้าลุงไปเทอิหยังก็
เทกันเปื้อนเพิ่นว่า
เออ เทกันเปื้อนวันนี้ก็บ่มีผู้ใดอยู่
อืม
วันนี้ป้าก็เลยเผาเตาถ่านสองเตา
โดย อืม เผาเตาถ่านให้เพิ่น
แม่น
<laughs> โดยอ๋อมันโดย
อันแม่ตู้การไปไปโหวตมื้อนี้
อืม
ก็เลยบ่มีผู้ใดอยู่ก็เลยอยู่
โดย เดี๋ยวถ้ามีเวลาโอกาสเนาะก็ไปหั่นแหละถ้าว่าบ่เห็นก็คือข้าวเวียกบ่เป็นหยังดอก
อืม แม่น แม่นอืมก็สิได้เล่าไว้อืม
<laughs> เออคำหนึ่งพี่น้องไอ้คือคำหนึ่ง <laughs> คำหนึ่งวันที่เจ็ดเนาะ
แม่น โดย
ใกล้แหละซะอันนี้ก็วันที่สิบหกแหละ
แม่น
โดยเอาพี่น้องไอ้เดี๋ยวก็ไปก่อนบัดนี้เอาสบายดีปะนาง
สบายดี
โดย เอาพี่น้องไอ้น้องมื้อนี้ก็แวะมาหาแม่ตู้เพิ่นกับปะนางเพิ่นก็อยู่เตาถ่านมื้อนี้พอดีแหละมีหมูนอนนำ <laughs> เพิ่นก็ย้านเนาะเหงา โดยเอาพี่น้องไอ้เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเนาะโดยจากคลิปนี้เนาะน้องลาตี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อทางอ้ายใจดีเพิ่นพี่น้องไอ้เนาะที่ไว้เงินแล้วก็ ให้ซื้อนมมาให้แม่ตู้เพิ่นโดยก็สงสารแม่ตู้เพิ่นหั้นแหละเนาะก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นโดย เอาพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี